สวัสดีค่ะ ลักษมีการเรืองศิลป์เฟิร์นค่ะ บรรณารักษ์ประจำห้องสมุดประชาชนจังหวัดตราด สังกัดศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอเมืองตราดค่ะ วันนี้นะคะเฟิร์นก็จะมาสาธิตกิจกรรมเป็นงาน DIY นะคะของศูนย์ Co-Learning Space ห้องสมุดประชาชนตราดค่ะ เดี๋ยวเดือนหน้านะคะก็จะเป็นเทศกาลวันสำคัญอีกวันหนึ่งนะคะ เป็นเทศกาลแห่งความรักหรือวันวาเลนไทน์ของเรานั่นเองค่ะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเฟิร์นจะมาสอนทำดอกไม้จากริบบิ้นนะคะ พวกนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามาจะออกมาสวยงามแค่ไหนค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวัสดุอุปกรณ์กันเลยนะคะ 1 ค่ะ ก็จะเป็นกรรไกรนะคะ 2 การ์ดนะคะ หรือแบบที่เราจะใช้ตัดริบบิ้นนะคะ 3 ค่ะ ริบบิ้น 4 ไฟแช็กนะคะ 5 ปืนกาวและแท่งกาวนะคะ 6 ก้าน จะเป็นก้านลูกชิ้นนะคะ หรือว่าจะเป็นก้านดอกไม้สำเร็จก็ได้ค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นใบค่ะ ใบปลอมนะคะ กากเพชร กาว และสกอตเทป สุดท้ายเลยก็จะเป็นลวดมัดโบนะคะ ค่ะ เรามาดูขั้นตอนการทำเลยนะคะ ขั้นตอนที่ 1 ค่ะ ให้เรานำ แบบนะคะ จะทำจากกระดาษแข็งนำบัตรหรือว่าเป็นการ์ดที่เรามีอยู่แล้วก็ได้นะคะ เป็นบัตร ATM ก็ได้นะคะ แล้วก็ริบบิ้นค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะคุณครูจะใช้ริบบิ้นนะคะ อยู่ที่ขนาด 1.5 นิ้วนะคะ ลักษณะนะคะ จากนั้นค่ะ ให้เรานำตัวริบบิ้นเนี่ยนะคะ ขวางเอาไปบนหน้าบัตรนะคะ ถามว่าทำไมไม่ใช้ตายาวนะคะ เพราะว่า ริบบิ้นของเรามีขนาดเล็กนะคะ การใช้หน้าที่มันกว้างเกินไป เวลาเราพับกลีบออกมาจะไม่สวยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณใช้ริบบิ้น 2 นิ้วขึ้นไปเนี่ย คุณสามารถใช้เป็นในส่วนตัวของด้านยาวแบบนี้ได้นะคะ เอานำริบบิ้นนะคะ มาพาดไว้แบบนี้นะ จากนั้นพันค่ะ พยายามดึงให้ตรงกันนะคะ จับ พันไปนะคะ 1 ดอกเราจะใช้อยู่ที่ถ้ากลีบใหญ่นะคะ ถ้าคุณใช้ริบบิ้นอันใหญ่เนี่ยกลีบใหญ่จะใช้อยู่ที่ 20-25 กลีบนะคะ แต่ถ้าเป็นอันเล็กก็ประมาณ 30 กลีบได้นะคะ ซึ่งอันนี้ของเราเนี่ยเดี๋ยวเราจะพันไปสักประมาณ 15 รอบนะคะ เวลาตัดออกมาหน้าหลังก็จะได้อยู่ที่ 30 กลีบพอดีนะคะ พันไปเลยค่ะ เวลาพันจัดด้วยนะคะ ให้มันตรงกันนะคะ อย่าให้เบี้ยวนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวขนาดดอกเราเนี่ยจะไม่เท่ากันค่ะ นี่นะคะพันไป สมมติว่าเราครบแล้วนะคะ จากนั้นค่ะนำกรรไกรนะคะ สอดเข้าไป ตัดด้านที่มีริบบิ้นเกินตรงนี้ก่อนนะคะ เพื่อตัดทิ้งเราจะได้หยิบง่ายขึ้นนะคะ ตัดทิ้งออกไปก่อน นะคะ จากนั้นสอดกรรไกรค่ะ เข้าไปที่ตัวด้านในริบบิ้น สอดให้ถึงอันสุดท้ายนะคะ ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวเราตัดไม่พร้อมกัน แล้วก็ตัดเลยค่ะ ด้านที่1อย่าเพิ่งปล่อยมือนะคะ จับไว้ค่ะ จับให้แข็งแรง อันนี้เขาหลุดแล้ว ปล่อยเขาหลุดไปนะคะ แล้วก็ตัดแบบนี้นะคะ สอดเข้าไปลึกๆค่ะ สอดเข้าไปให้มันถึงขอบนะคะ จากนั้นค่อยตัดค่ะ ทำการตัด เรียบร้อยค่ะ นี่เราก็จะได้ริบบิ้นที่เป็นแบบแล้วนะคะ แบบนี้นะคะ ค่ะ แล้วขั้นตอนที่2นะคะ หลังจากที่เราได้แบบพวกนี้มาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาพับกลีบให้เป็นในลักษณะของกลีบแบบนี้นะคะ จะเป็นกลีบแบบนี้นะคะ เริ่มกันเลยค่ะ นำริบบิ้นขึ้นมานะคะ นำด้านที่ไม่มีความมันเงานะคะ หันเข้าหาตัวเองนะคะ จากนั้นค่ะ พับปลายนะคะ ให้ลงมาด้านล่างนะคะ เริ่มจากด้านซ้ายหรือด้านขวาก่อนก็ได้นะคะ ที่ถนัด ให้มีความเป็นมุมแหลมแบบนี้นะคะ จากนั้นพับมุมกลับเข้ามาค่ะ แล้วนำไฟแช็กนะคะ บางคนไม่ถนัดหรือทำในปริมาณที่เยอะนะคะ แนะนำให้เป็นการจุดเทียนนะคะ จุดเทียนเอาไว้ ลองน้ำตาเทียนให้ดีนะคะ แล้วก็ลนออกไปด้านล่างด้านมุมแบบนี้นะคะ ให้มุมเขาติดกันค่ะ แล้วก็บีบีนิดนึงนะคะ ให้มันติดนะคะ ทำทั้งสองด้านเลยค่ะ ลักษณะวันนี้ที่นำมาให้ดูจะเป็นกลีบเล็กนะคะนั้นกลีบเล็กจะมีความจับยากนิดนึงนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเลยไม่ควรที่จะเลือก ตัวขนาดริบบิ้นที่มันเล็กมากเกินไปนะคะ อันนี้ 1.5 นิ้วนะคะ ก็ยังถือว่า หยิบได้เล็กเลยนะคะ ออกมาก็จะเป็นลักษณะนี้ค่ะ 1 กลีบเสร็จแล้ว ค่ะ ขั้นตอนที่3นะคะ เมื่อสักครู่เราได้กลีบแบบนี้แล้วเนาะ เดี๋ยวขั้นตอนที่3เราจะมาต่อกลีบดอกกันนะคะ ลักษณะของกลีบดอกมันจะมีด้านที่ถูกพับนะคะ และด้านที่ไม่ถูกพับนะคะ ให้เราเอาด้านที่ถูกพับวางลงไปกับพื้นค่ะ จากนั้นนะคะ อันนี้ขั้นตอนนี้ก็คือต้องนำปืนกาวนะคะ พร้อมกาวนะคะ ยิงกาวลงไปด้านขวามือของกลีบ หรือบางคนถนัดซ้ายให้ยิงที่ด้านซ้ายนะคะ แต่ว่าควรจะเป็นด้านเดียวกันตลอดนะคะ นำกลีบอีกด้านหนึ่งค่ะ มาต่อลงไป ลักษณะก็คือเข้าไปเกือบครึ่งหนึ่งของกลีบนะคะ แบบนี้นะคะ ลักษณะเกือบครึ่งหนึ่งนะคะ แบบนี้ยิงเข้าไปแบบนี้นะคะ ต่อเข้าไปเลย วิธีการต่อพยายามให้ตัว ยอดของกลีบดอกอะค่ะเสมอกันนะคะ เพราะฉะนั้นการวางกับพื้นก็จะเป็นอะไรที่ทำให้คุณทำงานได้ง่ายขึ้นนะคะ แบบนี้อาจจะร้อนนิดนึงระวังนะคะกาวมันร้อน ค่ะ ต่อไปจนครบ30กลีบแล้วเดี๋ยวก็จะได้ แบบนี้เลยนะคะ อันนี้คือความยาวที่เราต่อเอาไว้เตรียมเอาไว้ก่อนแล้วนะคะ ขั้นตอนที่4นะคะ เมื่อเราได้กลีบดอกมาแบบนี้แล้วนะคะ ให้เราหันตัวกลีบที่พับนะคะ ออกด้านนอกนะคะ วางไว้กับพื้นนะคะ เดี๋ยวต่อไปเราจะมาม้วนเข้าดอกกันแล้ว อุปกรณ์สำคัญค่ะตัวนี้เลย ถ้าใครไม่มีนะคะ ตัวนี้จะเป็นก้านดอกไม้ปลอมนะคะ แต่ถ้าไม่มีใช้เป็นไม้เสียบลูกชิ้นได้ค่ะ หรือว่าเป็นไม้เสียบบาร์บีคิวได้นะคะ ขึ้นอยู่กับขนาดดอกที่คุณต้องการนะคะ จากนั้นปืนกาวค่ะ ยิงกาวไปที่ด้านใดด้านหนึ่งนะคะกลีบดอกด้านใดด้านหนึ่งที่คุณถนัดนะคะ จากนั้นนำไม้นะคะ แปะลงไปแบบนี้นะคะ แปะลงไปให้อยู่เลย จากนั้นม้วนค่ะ ขั้นตอนนี้ ต้องม้วนกลีบแรกให้แน่นนะคะ เนื่องจากว่าถ้าม้วนไม่แน่นเนี่ยเดี๋ยวเวลาเราพันกลีบไปเรื่อยๆอ่ะกลีบเราจะ เขาเรียกว่าอะไรหมุนไม้เราจะหมุนไปตามกลีบแล้วเดี๋ยวกลีบเราจะออกมาไม่สวยนะคะ จากนั้นทำการ ยิงกาวนะคะ ไปที่ฐานของกลีบ ไม่ต้องยิงทั้งเส้นนะคะ ค่อยๆยิงเราพันเสร็จแล้วเดี๋ยวเราค่อย ยิงใหม่นะคะ ม้วนเข้าไปค่ะ ไม่ต้องดึงแน่นมากนะคะ ให้ดอกเขาบานๆ ถ้าเราดึงแน่นมากเดี๋ยวดอกเขาตูมแล้วมันจะได้ดอกเล็กนะคะ นะคะ ม้วนไปเลยค่ะ ม้วนแค่ประคองนะคะ แล้วก็ จับตัวนี้ค่ะ ตัวหน้าดอกเนี่ยนะคะ ให้มันเท่ากันนะคะ จากนั้นก็ม้วนไปเลยค่ะ เห็นชัดไหมคะ อาจจะให้ดูทางด้านโคนบ้างนะคะ อันนี้ของคุณครูนะคะ วันนี้คุณครูทำให้ประมาณ 16 กลีบ ขั้นตอนที่ 5 นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเพิ่มความวิบวับหรือว่าลูกเล่นให้กับดอกไม้ของเรานะคะ ให้มันสวยงามมากขึ้น ก็ใช้นี่เลยค่ะ กากเพชรนะคะ แบบละเอียดนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ควรเลือกที่จะเป็นสีเดียวกับริบบิ้นที่เราใช้ทำดอกไม้นะคะ เทใส่ลงไปภาชนะนะคะ ใส่ลงไปเลยให้ดอกไม้เราจุ่มลงไปได้นะคะ แบบนี้ จากนั้นค่ะ เมื่อเราได้เตรียมกากเพชรแล้ว เดี๋ยวเราจะมาใช้ตัวกาวนะคะ กาววันนี้เราใช้เป็นกาวลาเท็กซ์นะคะ กาวน้ำใช้ได้ค่ะ แต่ว่า มันจะแห้งช้านะคะ ดังนั้นใช้กาวลาเท็กซ์จะดีที่สุดนะคะ ใช้พู่กันนะคะ จุ่มลงไป ป้ายตรงจุดที่เรา อยากเพิ่มความวิบวับวิบวับให้เขา ซึ่งวันนี้เราจะใช้ ด้านบนของกลีบนะคะ แล้วก็ด้านในที่เห็น ที่เวลาเรามองมาเห็นทั้งหมดเลยนะคะ ป้ายลงไปเลยค่ะ อย่าป้ายกาวเยอะมากนะคะ ป้ายให้เขาทั่วๆ แต่ว่าไม่ต้องหนา ไม่อย่างนั้นเวลาเราไปจุ่มในกากเพชรนะคะ กากเพชรเราเดี๋ยวมันจะละลายติดกับกาวไปได้นะคะ แล้วก็จะทำให้กากเพชรเนี่ยเป็นก้อนด้วยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวตอนนี้เราก็มาทากาวนะคะ ทากลีบด้านในนะคะ ให้ทั่วๆ แต่ว่า ระวังกาวจะหนานะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวโดนกากเพชรแล้วเดี๋ยวเขาละลายติดไปนะคะ สำคัญมากเลยนะคะว่าจะทำให้ดอกไม้เราดูสวยหรือว่า ดูไม่สวยเนี่ย มันจะขึ้นอยู่กับตอนทากาวกับกากเพชรด้วยนะคะ แต่ถ้าใครบอกว่าไม่เป็นไรค่ะ ไม่อยากเพิ่ม glitter ให้มันแล้วก็จะใช้แบบเมื่อสักครู่เลยก็ได้ อันนี้เราทาแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จุ่มลงไปในแก้วนะคะ จุ่มลงไปเลย แบบนี้นะคะ นี่เราก็จะได้ glitter วิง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  มีความวิงแล้ว นี่เราก็มาดูค่ะว่าเราพอใจไหม มีตรงไหนที่เราต้องการเพิ่มหรือเปล่านะคะ ดีดนิดนึงค่ะ ให้ glitter เขาหล่นๆลงไป จัดทรงด้วย จัดทรงไว้นะคะ ฉะนั้นเวลาเราจุ่มลงไปอย่าใช้แรงเยอะนะคะ เดี๋ยวดอกเราจะเสียทรงนะคะ นะคะเคาะดีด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 ออกเพื่อให้ตัวกากเพชรที่เรา ไม่ต้องการที่มันเป็นส่วนเกินมันหลุดออกไปนะคะ นี่ก็จะได้แล้ววิ่งไหมล่ะ วิ่ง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  ค่ะ ขั้นตอนที่ 6 เดี๋ยวเราจะมาใส่ใบนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาตกแต่งเข้าช่อให้สวยงามกันนะคะ นี่เลยสำคัญเลยก็คือใบนะคะ ใบอันนี้เราจะมีหลายขนาดนะคะ ซึ่งเราเอามาเข้ากลุ่มรวมกันเองนะคะ สามารถหาซื้อได้ที่ร้านเครื่องเขียนทั่วไปนะคะ บอกเขาเอาใบ อันนี้ก็จะเป็นเบอร์ 5 กับเบอร์ 3 นะคะ ส่วนใหญ่เวลาใช้ใบเราจะใช้ใบขนาดที่ต่างกัน เว้นประมาณ 1 เบอร์นะคะ นี่ดอกไม้ของเรา แล้วก็ พอเราเข้าใบแบบนี้แล้ว เราก็เอามา ประกบด้านข้างนะคะ หามุมที่เราชอบที่สวยงามนะคะ ไม่ต้องห่วงนะคะ เพราะว่าตัวใบอะค่ะ ตัวใบของเราเนี่ยนะคะ มันมีลวดเล็กๆบางๆ เดี๋ยวเราสามารถ ที่จะ ดัดมันได้นะคะ จากนั้นใช้ฟอลลาเทปหรือกระดาษย่นทากาวก็ได้นะคะ ติดลงไปที่โคนก้านนะคะ แบบนี้นะคะ พัน วันนี้ใช้สีเข้มนิดนึง สีตัดกันนิดนึงนะคะ จะได้เห็นได้ชัดนะคะ พันลงไปเลยค่ะ ถ้ายาวก็ไม่เป็นไรนะคะ คุณพันลงไปถึงข้างล่างถึงก้านของมันได้เลย อันนี้จะดีด้วยนะคะ ในลักษณะที่ถ้าเกิดว่าคุณทำแล้วเนี่ย คุณใช้เป็นก้านลูกชิ้นนะคะ หรือว่าก้านไม้เสียบลูกชิ้นหรือไม้บาร์บีคิวก็ถือว่าพันเก็บไปได้เลยนะคะ เสร็จแล้วก็ดึงออกค่ะ เรียบร้อยเราก็จะได้ใบนะคะ แบบนี้ จากนั้นก็จัดแต่งมันเลยค่ะ นะคะ มันก็จะมีใบแล้ว จะโชว์ความเป็นดอกกุหลาบของเขานะคะ สีแดงสดสวยอย่างนี้นะคะ ขั้นตอน เมื่อเราได้ดอกแล้วนะคะ เดี๋ยวเรา ใช้กระดาษสานะคะ สีขาวเพื่อจะได้เอามาขับกับดอกนะคะ วิธีการพับกระดาษนะคะ ให้เราตัดกระดาษเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสแบบนี้นะคะ จากนั้นค่ะ พับมุมนะคะ ทบขึ้นมาด้านบนให้เป็นเหมือนภูเขาสองลูกนะคะ แบบนี้นะคะ เป็นภูเขาสองลูกแบบนี้ เห็นไหมคะ จากนั้นค่ะ พับด้านหนึ่งเข้ามาประมาณครึ่งหนึ่งนะคะ อันนี้ครึ่งหนึ่งไม่ถึงครึ่งดีนะพับเข้ามา ส่วนอีกด้านหนึ่งพับกลับไปด้านหลังค่ะ ให้มีความลักษณะเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ ทำทั้งหมด2ชิ้นนะคะ อันนี้ทำไปละชิ้นหนึ่งก็จะเป็นแบบนี้นะคะ2ชิ้น จากนั้นนะคะ เอามาเข้าไว้ด้านหลัง ของดอกไม้ค่ะ กดมุมด้านล่างนะคะ จัดแสงนิดนึงนะคะ ใช้สกอตเทปค่ะ เก็บงานนะคะ ด้านโคนไม่ต้องดึงขึ้นมาเยอะนะคะ เดี๋ยวเราจัดแต่ง อันนี้เราแค่พยุงมันไว้ก่อนนะคะ ตัวนี้ค่ะ จากนั้นเราก็จะได้แล้วค่ะ ชิ้นงานที่เสร็จสิ้นนะคะ ค่ะ และนี่ก็คือชิ้นงานของเราที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตกแต่งผูกโบเรียบร้อย พร้อมที่จะมอบให้กับคนพิเศษของคุณแล้วนะคะ หรือว่าเมื่อสักครู่ถ้าใครทำนะคะแล้วได้หลายๆดอกนะคะ คุณสามารถเอามารวมเป็นช่อใหญ่แบบนี้ อันนี้เป็นสีม่วงนะคะ ก็จะมีความมุ้งมิ้ง glitter แล้วก็ดูแบบอลังการนิดนึงนะคะ มอบให้รับรองได้ค่ะว่าคนที่ได้รับนี่ปลื้มถูกอกถูกใจแล้วก็ปลื้มใจมากแน่ๆนะคะ เพราะว่าเราทำด้วยฝีมือเราเองนะคะ ขั้นตอนและวิธีการทำนะคะ ถ้าติดขัดตรงไหนเนี่ยสามารถย้อนกลับไปดูที่ต้นคลิปได้เลยนะคะ หรือว่าสนใจอยากจะเข้าช่อสวยๆแบบนี้ แต่ว่าไม่สะดวกทำนะคะ ยังไงติดต่อได้ที่ศูนย์ Co-Learning Space ห้องสมุดประชาชนจังหวัดตราดได้เลยค่ะ วันนี้ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ